แน่แน่เจ้าเจ้าโป๊ได้นี่เจ้าโป๊ได้นี่ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนสุดแล้วเราเหมยเสิร์ชสิ้นแล้วเราอะ <laughs> เราเหมยเสิร์ชสิ้นเราเปลี่ยนสุดเลยเนาะ
เปลี่ยนแล้วบัดนี้
เปลี่ยนแล้วเนาะ
ห้ามถุงมือ
โอเค
สาธุ
แม่นบ่บ่แม่นค่อยโกงเจ้าบอกเบิ่งดูน่ะ คนหลายบ่ หลายทุกมือบ่ แต่เช้าแต่เช้าหอดคำบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นมื้ออื่นแล้วบ่ ได้ยินแต่เสียงดนตรีตุ้ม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 เฮ็ดจังไดได้ชีวิต ไอ้ายซื้อแล้วเด้อ ซื้อไปเลยเราสิมีคนโบก ซื้อไปเลยเราสิมีคนโบก หมองเดินจอดรถใหญ่มีบอลเดียว แล้วมันบอลใดเหรอบัดนี้นะ เอ้ย โอ้รอบก่อนมาทางคุณ รอบนี้ค่อยออกมาทางอีกเส้นหนึ่ง บ้าบอกคือหูจักซ้ายหูจักขวาเลยเหรอ พูดละไกลๆพูดละ อันเดียวเดียวเซอร์สุดสมสุดเซอร์เขียวๆนะ มาแต่ไซนี่ มา อยู่ไซเกาะ
สอง
สอง ปากสอง
แม่
เออโอเคปากสองหูจัก <laughs> จักจักรักเหรออยู่นี่
ฮะ
จักรักไปหอด หอดบ่ห้าสิบ
ฮอดบ่หาที่รักเนี่ย
หอดบ่บ่หอดบ่หอดเออพากันเมื่อแล้วบ่เนี่ย
เออมาตะเฮิงแล้ว
มาแต่เทิงแล้วเมื่อแล้วมันบ่ <laughs> มาทุกคนสาวผู้ไทยกับ ตอนนี้คือ ขี้ฝุ่นหลายแห้งทุกคนตอนนี้เพิ่นกับทางพากันเมื่อแน่
ไปมาระวังรถ
สิพากันเมื่อแล้วบ่ทางนี่ มามาแต่มาแต่เมืองใด
เมืองซองหมดแล้ว
ปากสองโอ้ปากสองมาหลายเนาะ โอ้ปากสองมาหลาย เพิ่นพากันมือค่อยพากันมาแน่แน่เจ้าเจ้าโป๊ได้นี่เจ้าโป๊ได้นี่ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนสุดแล้วเราเหมยเสิร์ชสิ้นแล้วเราอะ <laughs> เราเหมยเสิร์ชสิ้นเราเปลี่ยนสุดเลยเนาะ
เปลี่ยนแล้วบัดนี้
เปลี่ยนแล้วเนาะ
ไว้ทานแล้วก็เปลี่ยนแหละ
เปลี่ยนแล้วเนาะมันจะเสิร์ชสบายเนาะ เสิร์ชสิ้นมันเหมยตูมเนาะ
แน่มาแล้วมันฮ้อน
<laughs> มันฮ้อน มาทุกคนตอนนี้สาวผู้ไทยกับ ลังยางงงงแงกๆอยู่ พอดีรอบก่อนสาวผู้ไทยมาอีเส้นหนึ่งรอบนี้มาเส้นตัดใหม่เพราะว่า เพิ่นสร้างถนนเสร็จแล้วเนาะทุกคน โอ้ ขี้ฝุ่นหลายแห้งทุกคนแล้วก็เป็นปีแรกเพราะว่า มื้ออื่นงานกันแล้ว เดี๋ยวสาวผู้ไทยรัดเพราะว่ารถมันหลายแล้วมันมันควันทุกคน เนาะเป็นบุญของธาตุโพนเป็นปีแรกที่ได้มา อ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็โอเคอยู่แล้วทุกคนแต่ว่ามันจะไปเสียมองที่ว่าเพิ่นเปิดเพลงแล้วสาวผู้ไทยสิบ่สามารถถ่ายได้เพราะสิติด ลิขสงลิขสิทธิ์เนาะไป สิยัง ยังอ้อมไปพุ่นเด้อทุกคน หามองมองลัดไปก่อนเด้อเดี๋ยวสิถ่ายชูเบิ่ง อ่าทุกคนตอนนี้ก็ยังมาฮอดแล้วเนาะฝั่งพุ้น กับ มีมีมีทางแยกหลายทางอ่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นเสียงอึกกระทึกและก็หนึ่งน้องเด้อบัดนี้ เพราะว่าแต่ละร้านค้าก็สิเปิดอ่า เปิดเพลงแน่นอนตามบรรยากาศเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศสู่เบิ่งทุกคน อันย้างกายปลาหมึกก็หอมหอม สงสัยหิวข้าว <laughs> สงสัยหิวข้าวทุกคนเออ ร้านใดที่เพิ่นเปิดเพลงสาวผู้ไทยกับสิบ่เข้าเพราะว่า มันเสียงดังโพดย่านย่านคนฟังอ่า ฟังบ่รู้เรื่องน่ะนะ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อทุกคน โอ้อันนี้เป็นเกม เกมอีหยังวะบ่รู้ทุกคน บ่เข้าใจ โอ้กางเกงกางเกงงามแท้หกสิบเก้าประมาณร้อยกว่าบาททุกคน เออคืองามแท้วะ เออ แล้วก็เป็นเป็นข้าวเอ่อบังข้าวหลามเป็นข้าวหมดปะ เนาะ โอ้พาซิน อัน สาวผู้ไทยน่ะเห็นร้านหนึ่งที่เพิ่นน่ะ เอาลง TikTok เพิ่นลงประมาณว่าเพิ่นน่ะบ่ได้ขาย เป็นผ้าถุงเป็นอีหยังนี่แหละแล้วเป็นผู้ชายหาว่าต้อง ต้องต้องย่างขายเพราะว่า เอ่ออยู่กับร้านน่ะยังบ่ทันได้ขายหาเงินมื้อเวียงว่าซั่นแต่ว่าร้านไหนเนี่ยสาวผู้ไทยบ่รู้จักทุกคน อ่าพันธาจะอยู่ทางซ้ายมือแล้วทางขวาจะเป็นร้านขายของหลายๆกระเป๋าก็งามๆทุกคนเอ้ย แต่ว่าสาวผู้ไทยบ่รู้ว่าสิราคาเท่าไหร่เนาะแล้วฝั่งทางนี้ก็จะเป็น เป็นเซอร์ของของคนลาวเฮา นี่ เออเซอร์คืองามแท้วะ เออเป็นทรงซะนี่งามเว้ย เป็นผ้า โอ้อันนี้ก็แปดสิบ ผ้างามวะ นี่ทุกคน งามงาม จะเป็นทรงประมาณนี้ แหละ ทางพุทธจะเป็นเหมือนกับค่าบัมอ่ะทุกคนมองขับรถอ่ะ
ระวังที่ไทยคือที่จะ อาจารย์ใจถึงจะจุดจุดสองว่า จะเลิก เลย จะได้
บายบายจูบพร้อมทุกคน เล็กน้อย
สาธุ
โอ้
เดี๋ยวเราจะสอน
โอ้ใหญ่เลยทุกคนพูด แต่ว่าเรียเบิ่งของกินน่าจะอยู่ฝั่งพุ้นแต่ว่าเดี๋ยวสาวผู้ไทยนี่สิย่างเข้าไป
สาธุใจลูกพี่น้อง
ในวัดก่อนเนาะบ่มั่นใจว่า
ใจ พี่น้องเอ้ย
สาวผู้ไทยใส่กางเกงนี่จะ
ถึงคือความหวังที่พวกเขาตั้งใจไว้ขอให้เป็นผลความดีต่อสาธุแม่กินเท่าไหร่
จะเข้าได้บ่นะบ่มั่นใจ แต่ว่ากะน่าจะได้น่าคิดว่า <laughs>
แม่บุตรสามาจากบ้าน
เอ เดี๋ยวเด้อรอบก่อนสาวผู้ไทยเข้าแจได้บูทุกคนสาวผู้ไทยกับบ่จื้ออ๋อน่าจะอยู่แจทางพุ้น
หน้าหนองขัน เมือง เพชรบุรีนครหลวงเมืองเพชรบุรี
เดี๋ยวสิพาอ้อมไปทางนี้
แขวงสวรรค์เขตได้มาสาไว้เป็น
สิถามภายได้ล่ะทุกคน ประเด็นเดี๋ยวเพิ่นก็ย่างเข้าไปได้คือกันเพราะแสดงว่าเขาก็ต้องย่างเข้าได้
เด้อ ท่านที่คิดในได้แม่ขึ้นลอยล้านเด้อแม่เด้อยามเจ้าครับตาบ้านสายข้าให้อังวีเด้อแม่เด้อ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นก็ใส่กางเกงคือกันเพราะว่าสาวผู้ไทยนั่นตอนแรกบ่ได้คือว่าสิได้ย่างเข้าวัดทุกคน
ท่านเท่าไรใจได้สมบัติปรารถนา
บัดนี้ก็เลยย่างเข้าวัด
ย้อนความจุดประสงค์เจตจำนงที่พวกเขาตั้งใจสั่งทำบุญไว้สร้างก่อเชิญอีแม่อีพ่อพ่อขอพวกมาหอดแล้วสาธุเจ้าได้ช่วยท่าน
โอ้ผ้าถุงก็งามงามทุกคน
ย่ามเมื่อกลับตาบ้านลูกพะแลมาลาดอีแม่เอ้ยไปหอดวัดบ่ท่านได้มู่จักดีเพราะว่าดอ
ตอนนี้คือลงทิศลงทาง เพราะรอบก่อนนี่ยะรู้สึกว่าย่างเข้าฝั่งข้างหลัง
ลูกก็สิบ่พอใจได้พี่น้องเฮา
อันนี้คือคนเฮ็ดบุญทุกคน
ก่อนที่ได้มาหอดนี่ค่ารถล่ามาใส่ก่อนที่ได้มาหน้านี่เบิดน้ำมันจักเล็กคิดแล้วจักหลักพี่น้อง ให้มันสมใจมักได้มาทำท่านสั่งสาพี่น้องเอ้ย อันแน่สาธุมาอีกแล้วแก้วแก่นสัทธาซื้อได้ไดก็แม่ พ่อหรือของครอบครัวมาจากบ้าน เฮลูเมืองพุทธพลแขวงสวรรค์นาเขตที่สัทธามุทนา
อู้คนกำลังสร้างงามงาม
หนึ่งร้อยบาทสาธุปีใหม่สองพันเก้าห้าให้แม่ได้ล้านบาทเป็นเด้อ อาท่านไปแล้วขอให้เจ้าจงได้สมดังมโนบาทเด้อเด้อท่านที่จะเพื่อให้สมปรารถนา ท่านเรียนบ่ลงไปได้เป็นท่าน ท่านเห็นหน้าก็ให้ได้งานบ่ถึงให้ให้เป็นคนโมให้ทานเข่าอยู่บ่เท่า
นี
อยู่มาพุทธเสือก็ให้เลือกินเหลือใส่ให้ดอกดอกดี
่ เดี๋ยว สาวผู้ไทยสิพา
ที่งามครับ
เดี๋ยวสาวผู้ไทยสิพาย้างมาอัน
เป็น
มองอันธาตุโผ่นทุกคน
เนาะ เ
เนาะเพราะว่าข้างในก็จะเป็น
มา
กิจกรรม
จะมีผู้เกียรติผู้สร้างให้ห่างให้มีได้เป็นเศรษฐีทั้งศาสตร์นี่และ
อ่า ขายเครื่องขายของอ่ะตามเทศกาลเลยทุกคนเป็น คือจากงานบุญทั่วไปเลยยแต่ว่าทางนี้จะเป็นมอง
เด้ สาธุ ให้ร่ำให้รวย
มองวาย เอา
รวยแล้วให้รวยอีก
เอาเอียงตัว
อ่าให้ได้รถวีโก้คนละคันคนละคัน
ดอกไม้แล้วก็ เครื่องไม้อ่ะทุกคน
สาธุ
อ่ะเดี๋ยวสีเฮอเบิ้ง
เด้อแม่เด้อ
นี่
แม่พ่อนี่ก็มาจากคือกันบอกเออจาก
จะได้พอหน่อย คือจังไหนในน้ำคือ
เออมาแต่เอ่อทางแข่งจับประจักษ์ก็พี่น้องเนาะมาจากตำบล
นางอนิสา
เออสาธุเด้อแม่เด้อเจ้าหางเป็นคนเฒ่าสถานการณ์เก่าแก่กะหังยังเพียงมันแก่
นี่ บัวเจ้า
ที่อีก
ตั้งรอบุญเนาะ
โอ้เอา
เมื่อนี้เจ้ากเกณฑ์ระดับผู้
ใจอยู่
คนที่จะขึ้น
มาก่อนใจเป็น
พอทั้งหลายหน่อย
ต้องใส่ผ้าถุง
จากก่อนนกแรงตู้
ขาขึ้นบอดีนะ
สาธุเด้อแม่เด้อขอให้บุญน้ำอยู่สมภาคทุก
ใจ ห้า
นี
ประการอานิ่สงส์ส่วนให้พี่วันดังเนินเนาะ
สิบ หนึ่งพันก
เฮาบ่ได้ขึ้นเฮากะ
บารีมีช่วยช่วยมาอยู่ซอย
สาธุ
ยังบ่ทันได้เปลี่ยนผ้าถุงทุกคน
เท่าไก่เด้อแม่เด้อให้กุศลมาสู้ซอยตนของเจ้า
ให้เป็นนักเรียน
เพิ่นจะ
ให้ได้
ตั้งใจ
มีผ้าถุง
เป็นคน
ไปอยู่
เฮออัน
เก่าถอย
ใน
นี้พร้อม
มาเป็นคนใหม่หัวป่าตองแจ้งเจ้าเด้อหน่อยคนทางน้อง
บ้านบริการที่เมืองอีกเป็น เจ้าได้บอกมา
เออมีอายุวันนา
เจ้าจะหาแนวแก่แถมพ้องสนองตอบน้ำสอบเสียงยนตันให้มันได้อยู่เต็มที่
ทุกขาภาระตกจะได้ตกได้ตามเนาะแต่แม่ปฏิอย่างนี้หลายคนเก่าได้แม่เด้อ
ปริญญาตรีจบแล้วให้เรียนถึงตั้งประโยชน์ให้ซาโลกที่สถานให้เรียนได้อยู่เป็นแนวก็เป็นกองแก้ว
เป็นมองที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะทุกคนเป็นเธอที่ สองที่ว่าสาวผู้ไทยมาเนาะทุกคนแต่ว่า
ล้วนแต่แนวดีปริญญาและศีลปริญญาและสู้
มาทีนี้สาวผู้ไทยนี่
ปริญญาและเอกให้ใสคือน้ำอย่าได้ไม่แนวหยุ่งรุนรักให้พ่อพา
สิหาลายขึ้นมาไหว้ซะก่อน หาลายขึ้นมาไหว้ขอพรซะก่อนแล้วจังสิ
มีปัญญามากล้นให้ขึ้นรอดตัวแดนนับจะได้เป็นแก่ในนางแก่เงินคำ
ลงไปถ่ายเก็บ บรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่ง อีก คือกันเนาะ
ไผเฮียนเงินสูงสูงแนวให้เฮียนได้เด้อหล่าเด้
สาวผู้ไทยกับเธอแรกที่มาบุญ แต่ว่ามาไหว้นี่จะเป็นเธอที่สองเนาะทุกคนุกะ
อสาธ เฮียนให้เก่งเก่งให้ได้เงินใส่ให้เป็น
เบิ่งไปพร้อมๆกัน คนกะสิมาหลั่งหลายมาก
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บัดหาแก่มาแล้ว
ค่ายแต่ตอนนี้เนี่ยยังบ่ฮ้อนปานใดแล้วก็ยังบ่หนาวปานใดตอนนี้ห้าหกโมง
อาจจะให้เป็นผู้พระธรรมกับสู้พ่อแม่ให้เงินกินให้จะได้กิน
ห้าโมงสี่หกโมงแรงอะทุกคนเดี๋ยวสาวผู้ไทยขอตัวไปหา
แต่เงินสร้างเป็นเรื่องมวลเป็นเรื่องของกำไรเป็นเรื่องของ
อืม หาโมงสิขึ้นไปไหว้ก็เด้อทุกคน
สภาดีเฮามีแม่ออก
เดี๋ยวเด้อ
เล่พร้อม
มาซื้ออันนี้ก่อน
พอออกเล่พร้อมครอบครัว บ้านดงโพสีมีปัจจัยหาหมื่นกีบให้เห็นไม่ออกมาแล้วว่าไม่ออก
สบายดี
เออเราจะคนเจ้าหนังสือน่ะ
อันนี้อันใหม่บ่
อาอยู่ไม่แห้งเด้อ
บ่ได้หลายใจเด้เปลี่ยนเอา
ไปยาค่า
เท่าไหร่
มากกะยาของเงินทองให้หาง่าย
อันอันจะซื้อเด้
แม่นเป็นกาเป็นขายทั้งกำไรก็ให้ได้เงินใส่ให้อามถุงเด้อ
โอเค
สาธุ
แม่นบ่บ่แม่นค่อยโกงเจ้าบ่เบิ่งดูนั่น คนหลายบ่ หลายทุกมือบ่ แต่เช้าแต่เช้าหอดคำบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นมื้ออื่นแล้วบ่ จัดช่วงนี้ทุกปี
แม่
ค่อยมาปีแรก ก็มาปีแรกโดยขอบคุณหลายๆมาทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้ว หลายทุกปีแต่ว่าสีลายย่ำเช้ากับอ่าย่ำ เออบ่แม่น สีลายมื้อนี้กับมื้ออื่นเพิ่นว่ามื้อนี้ก็ลายแห้งเพราะว่าน่าจะเป็นมื้อสุดท้ายเนี่ยแหละทุกคน เดี๋ยวสาวผู้ไทยไป จุดธูปจุดเทียนขอพรก่อนอืมเพื่อได้เพื่อได้เพื่อร่ำรวยเนาะทุกคนเนาะ
ธุ เอ่อขอให้ผลทาน ในมือนี้ก็นำช่วยอุปถัมภ์เพิ่นเด้อให้เพิ่นมีทั้งเงินทั้งคำกับเครื่องแนวของใช้เงินก็ให้เพิ่นมีหลายๆตั้งแต่นี้ต่อไปก็ได้อันส่วนว่าพ้อยไฟพญานาคก็ให้หายเสียงล็อกทะเลอ่าหนึ่งแสนกีบเล่าก็ได้สาธุ
เหตุการณ์วายก็เด้อขอพรก่อน
ประโยชน์โทษเท่านี้ทอผ่าตนาคุ้มเป็นจองแก่น อยู่ในแดนสมุทรกว้างหน้าที่หลวงแม่น้ำใหญ่ตกอยู่ในระหว่างน้ำกาบเกี่ยวดอกจองหินเป็นข้อมีอิงจึงได้เว้า เข้ามาทางจังสี่แปดอุปามา
บัดนี้สิพาไปต่อบ่ได้ย่างขึ้นทางพุ้นทุกคนเพราะว่าบ่ได้
คือเรือเฮาสิกลางแม่น้ำนั้นที่พ่วงลองไหล
เอาผ้าถุงมาเนาะแล้วก็คนหลายก็เลยเอาข้างหลัง
ไปข้างไปก็ต้องได้ทางโลกสารพันไปนอกเมืองแก้ว
ไปก่อนเดี๋ยวจะสิมาใหม่ทุกคนไปทุกคน กองทัพเขาต้องเดินด้วยท้องเพราะฉะนั้นกะ อันเข้าสิบ่เข้าไปทางเก่าได้ทุกคนเพราะว่า อ่าคนหลายและก็เสียงดังเพราะฉะนั้นสาวผู้ไทยกะสิมาทางเก่าที่เคยมาทุกคนตะลอกตอกแตก มาเนาะ นี่ คนนี่หลายหลายเด้อทุกคน เอ๊ะ บ่เข้าใจว่า แนวใดเนาะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้เบิ่ง มีแต่ข้าวปุ้นทุกคนอู้อุกอั่งหัวใจ ว้าวมีเคฟญี่ปุ่นพร้อมได้ ว่าอย่างเราสาวผู้ใดน่าแนมหาอัน ใจ <laughs> มาแต่ไส <laughs> มาแต่บ้านใด เอาโอ้โทษโทษโทษปะ ทุกคนตอนนี้มัน ของหวานนำ เดี๋ยวค่อยหาแนวส่องก่อนเด้อ ว่าค่อยสิได้ ย่างกินอู้ เห็นฮอตหมูตัวเองทุกคน คุณน่ะ เห็นฮอตหมูตัวเอง อุ้ย ค่อยกับบักกล้าเข้าใกล้ทุกคนเห็นบ่ ดิ่งน้อย เออ ลิงน้อย โอ้สามสี่โตบ่ได้ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ค่อย ตรอกตอกตอกหาแนวกินตัวเองก่อน สิมีแต่ข้าวปุ้น ค่อยสิซื้ออันนี้ ร้านน้องไอติมแต่ว่าขายไข่นก <laughs> น่าเทอีหลีป่ะ ร้านน้องไอติมแต่ไม่ได้ขายไอติมได้ขายไข่นก
ขายไข่นก
<laughs> ขายแนวใดบันนี่
ขายไม้สิบพันเลย
ไม้สิพันบ่ว่าแม่นคอยเอาเงินมาแล้วเจ้าเอาของก็คอย เอา เอาอันนึง คอยซิม
เอาใส่น้ำจิ้มยังเลย
อ๋อมีสองแบบบอก
มีมะเขือเทศมีมายองเนสแล้วก็น้ำจิ้มไก่
โอ้
แม็กกี้ซีอิ๊ว
โอ้ เอาเอาอันนี้สะ ค่อยๆกินเสื้อจังซี
โดย ลงทงก่อนจากร้านนะ
มีแต่สั่งหาเงินก่อนเด้อ เดี๋ยวเด้อหาเงินก่อน
ไม่สิบพัน ไม่สิบพันนาย
โดยแป๊บหนึ่งเด้อโอ้ ขายดีป่ะ
พ่อเด็กขาย
บอกว่ามันขายไข่นกกระทา <laughs> อยู่บ้านนี้เลยบอก
บ่อยู่เมืองไทย
ฮะอยู่ใส่ก่อน
อยู่เมืองไข่
อยู่ใส่ละบัดนี้
อยู่บ้านเมืองไข่
อยู่ใส่บัดนี้บ้านมงไข่ <laughs> ไก่บอก
ทางทางเจ้าไทยมา
โอ้ทางค่อยไก่มาโอ้แสดงว่าเพิ่นหูจักทางแท้ๆเพิ่นว่าทางค่อยไก่แท้ๆขอบคุณเด้อ
เด้อขอบใจเด้อ
เอาไอติม เออเพิ่นเขียนอันนี้ อันนี้ซื้อไอติมบ่อันนี้เจ้าซื้อยัง
เอานี่
เออเจ้าซื้อยังฮะ ผู้
อันนี้ของเอื้อยครับ
โอ้ เพิ่นซื้อผู้เพิ่นก็ขายไอติมมันไอติมก็ขายไข่นก <laughs> เอาอันนึง
มีตัว
เอาเอา
ตัวซาวตัวสิบ
เอาตัวซิป
อันหนึ่งครับ
อ่า มีอีหยังแน่
มีวุ้นกับอันถั่วลิสงกับอันผงโกโก้
เอาอันนี้ เอาอันนี้ มะพร้าวเนาะ ขายดีบ่
เรื่อย
พอได้ขายเนาะมันฮ้อนเนาะ เจ้าก็อยู่บ้านนี้บ่ เรือมาน้ำกัน
ๆก็เฮาคนมันพู
แถวนี้
บ่แม่นคนมันพู
มึนตึ๊บ
คนอีกบ้านหนึ่งใกล้
โอ้บ้านไกลๆดอกมีแต่คนแสดงว่าอ่าเลาะใกล้เคียงมาขายสนะ คันบ่แม่นบุญก็มาขายอยู่แล้วแมันบ่ โอ้ อ่ะนี่เด้อจ่ายเงินก่อน จึ๊บ เห็นผู้ชายบ่ได้เด้จ่ายเงินไว้ก่อน <laughs> คันผู้หญิงต้องเอาของก่อนจึงจ่ายเงิน ผู้ชายต้องสำคัญ ย่อย่อย่อไปทุกคนวันนี้สาวผู้ไทยกะสิไปกินข้าวปุ้น เพราะว่า มันมีแต่ข้าวปุ้นแล้วก็ได้ไข่อันนี้แหละเดี๋ยวสาวผู้ไทยขอตัวแวบไปกินแล้วก็คันอันบ่ค้ำก่อนสาวผู้ไทยสิพายางไปเบิ่งอันวงอ่าอ่าสาวแป้งเนาะทุกคนว่าสิไปพอน้องต้อมแสงจันทร์บ่แต่ว่าตอนนี้ขอตัวกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนไป
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
เดี๋ยว โอ้ยมึงชอบพันเรื่องมาก
<laughs>
มูตีได้มันวัดลายเลยได้มานี่นะ
อ่ะ
ยังได้สองอันก็เอาเลยสอง
รูดรูดไหมเอาเฮือหน่อยเด้อ
เอาอันเดียวเลย
ขายดีบ่
พอได้ขาย
พอได้ขายเนาะ
ปีนี้ขายดีอยู่
ขายดีอยู่
เลย
อยู่อยู่แถวบ้านเฮานี่บ่มูเจ้าก็ได้
อยู่นาสารบ้านนาสารแถวแก้งเกาะเมืองจำพร
อยู่ทางไหนล่ะ แกงเกาะโอ้ค่อยกับมาอยู่ว่าหันเข้าไปบ้าน บ้านอีหยังเกาะเขาเฮ็ดเตานะแม่
บ้านบึก
บึบึง
บ้านบึก
ทงบึกบึกทง
บึงทงบึกทง
<laughs> นั่นแหละก็เลยมา อ่ามาแต่ฮันแล้วก็มาแต่มันแล้วก็มาแวะนี่ สามสิบเนาะ
โดย
อ่ะโอเค
ขอบใจเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ มามาได้จากมือแล้วนี่
มาได้สี่มื้อแล้ว
งานมันสี่มือบอก งาน
อ่า
งาน
เริ่มจากตั้งแต่วันที่เก้ามาเปิดเปิดงานวันที่แปดจนถึงวันที่สิบสอง
โอ้ค่อยมามื้อนี้แล้วมื้ออื่นเขาปิดพันว่ะ <laughs> มื้ออื่นมื้อสุดท้าย
หลายมื้อ มื้อเป็นมื้อสุดท้าย โดย
แต่ว่ามื้อเจ้าก็แสดงว่าแล้วแล้วก็มื้อเลย
แมน
โอ้นึกว่ามียังมีขายแบบป้าปลายบ่แม่นแมันบอกคือแล้วคือจบเลย
แล้วเราคือใส่บาตรแล้วก็จบเลย
อ๋อโอโอโอเคโอเคขอบคุณหลายๆ
มื้อมื้อมาเต้นรำวงมื้อนี่ก็มีรำวง
เอา มันคือของคอแล้วตัวนั้น <laughs> เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งกิจกรรม <laughs> เออ นี่ทุกคน อันค่อยเคยเรียนอยู่ ท้าแขกอยู่งานท้าแขกส่วนนั้นน่าจะเป็นคล้ายๆอ่า งานไหลเรือไฟอ่ะทุกคน ค่อยกับบ่ได้คือกัน ค่อยก็เลยมาเห็นพอดีเพิ่นเล่นเนาะก็เบิ่งเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้คือกัน อ่าอันนี้สาวผู้ไทยก็สิเดินทางกลับทุกคนเพราะว่า มันบ่มีอีหยังมากมายเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นก็เลยสิ อ่ากลับคืนเมื่อสวรรณเขตเฮาพุ่นละเนาะทุกคนแล้วก็จังเจอกันใหม่ แล้ว ปีหน้า <laughs> บ่ได้ว่าไปไกลเด้ ปีหน้าจะสิพามาตอนกลางเว้นไม่เนาะทุกคนว่ามันเป็นอ่าลักษณะใดแบบใดเพราะว่าอันนี้คือว่าสาวผู้ไทยเอามาก็คือค้ำแล้วเพราะมันแดดแดดแดดแห้งแดดแห้งคักทุกคนก็เลย บ่ไหวก็เลยท่าให้มันอันนี้แบบมาห้องกับมืดค้ำแล้วก็เสียงดนตรีก็ทึกอยู่ทุกคนวันนี้สาวผู้ไทยก็สิ กรับสวรรณเขตเนาะทุกคนคลิปนี้ก็สิพ่อไว้สมีคลิปหน้าจะเจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบาย